ใคร FC ลุงตัวจริงกดไลค์มาคนละไลค์ให้มันรู้กันไปเลยว่าครอบครัวแซนดิสยิ่งใหญ่แค่ไหน
มีความสุขดีผมได้อยู่กับลุงแล้วมันจะดูสนุกดีแม้จะไม่ได้รวยแต่ผมก็คิดว่าจิตดีแค่ได้ลองสองทีสามทีละสี่ที smoke weed every day มีเรื่องราวเข้ามาตั้งมากไม่สักกี่ทีบอกเลยตรงนี้เลยไม่เคยกลัวเขาสิทธิ์ตีไม่ได้โดนตีนสักทีขอสักทีรู้สึกดี เอ้ยขอสิทธิ์ตีน
Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. ได้พลอด in the track กราบสวัสดีฉันคนมาเต้นเลยโยกย้ายไม่ใช่คนลุงสักนิดลงไปหรือเปล่าหรือโยกมาไม่เจอสาวลุงไม่แต่มึงปื้มลุงชอบไหมคืนนี้ลุงอยากจะเมาฉันลุงลุกขวาและโยกซ้ายแต่ลุงคนนี้มาอยู่ที่ไหนชิบหายทุกทีมาอยู่ที่นั่นน่ะลุงจะเอาอะไรจะหมัดจะมวยหรือว่าปืนสั้นอีกเดี๋ยวโซดาจะหมดไม่มีอะไรผสมเหล้าใช้ชีวิตได้อย่างสนุกอย่าไปอมทุกข์อมเศร้านะ แหมโถลุงเอ้ย เมา
<laughs> รู้สึกแข็งแกร่งจริงๆเลย <laughs> โอ้ยไม่แอคเสียงละขี้เกียจ
ทำไมลุงบึกบึนขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะว่าตอนนี้เหล็กไหลมันได้ประสานร่างกับลุงซันดิสแล้วทำให้ลุงซันดิสมีพละกำลังมากขึ้นและก็เปลี่ยนร่างกายทางกายภาพด้วยนะ
โหลุงแม่งสุดยอดเลยอะ
<laughs> รู้สึกว่ามองไกลไป10 กิโลเลยนะแชมป์ตอนเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว footwork ให้ดู ทับทับ
เย็ด
ทับ
เย็ดเย็ด
ทับ เป็นไงแชมป์
ว้า วโอ้ยลุงสุดจัดอ่ะ
เฮ้ยแค่เนี้ยเจ้าโรนินนะก็สู้ลุงไม่ได้ละ
จริงลุงจริงผมเชื่อ
ไปแชมป์เดี๋ยวลุงไปจัดการเจ้าโรนิน
ครับ
ละไม่ต้องกลัว
ครับผม ใครอะ
โอ้โห
ทุกคนช่วย
เสียงอะไร
ไม่นึกเลยว่าจะได้ผลดีขนาดนี้
ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อย่างนอก
ผีตายซากมัน
อะไร
มาเต็มเลยอ่ะ
อะไรผีไตซากอะไรอ่ะ
ผีไตซาก
ไปดูดิมนุ
ฮะอุ้ย
ไหน
ยายมาคุ้มใจเย็นใจเย็น
ครับครับ
มาเรียนจัดการหมดแล้วนี่
โอ้โหกลายเป็นหินหมดเลยแฮะ
แต่ มันอาจจะมาเพิ่มก็ได้นะ
ใช่เหรอถ้างั้นเราต้องรีบจัดการนะครับคุณบอย
ใช่แล้วใช่แล้ว
เฮ้ยเอาไงดีเนี่ยตอนนี้เราก็ไม่สามารถรู้ที่อยู่ได้ด้วยอะลุงว่าโรนินมันอยู่ไหนอะ
ไปเดี๋ยวลุงนำทางไปเอง
ครับลุงเฮ้ย
โอ้สายตาดี มองเห็นได้ไกลขึ้น
ลุงเขาฉลาดจัง
ตามข้าพเจ้ามา
โอ้ย น่ากลัวจัง
ตามมา โอ้ย
โอ้โหอุ้ยนี่อะไรเนี่ย
โห
เฮ้ยแมงมุมยักษ์นะ
มีแมงมุมยักษ์ด้วยอ่ะ
ใช่พวกผีตายซากแมงมุมยักษ์นี่มันตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วนะนี่มันดูถูกชุบชีวิตแน่เลยโอ้
เหรอครับ
ทำไมพวกมันกลายเป็นหินหมดเลยเนี่ย
มาเรียงไงล่ะโธ่เอ้ยไม่รู้จักเหรอพลังของเมดูซ่า
ฮะ โอ้ สุดยอดไปเลยนะเนี่ย
ใช่ครับคือคุณมาเรียเนี่ยสามารถเสกให้สิ่งที่ต้องการที่จะให้เป็นหินเนี่ย
โอ้ยมาหิน
โอ้ม้าเป็นหิน
เป็นหินได้ทันทีเลยครับ
ว้าวสุดยอด
ทางไหนวะ
ใช่ครับลุงไปไหนเนี่ย
ตามมาเถอะเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
เอ้านี่ลุงรู้ที่อยู่มันเหรอครับ
ก็ที่เก่ามันเนี่ยแชมป์
ผมว่ามันไม่อยู่ที่เก่ามันหรอกครับมันน่าจะเปลี่ยนรังอ่ะเพราะว่าเราไปบุกรุกมันแล้ว
อ๋อเหรอถ้างั้นเราจะไปไหนกันดีล่ะ
ถ้างั้นต้องถามบังออนเธอคิดว่าโรนินมันจะอยู่ที่ไหนอะ
ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุดมันก็อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละค่ะ
ฮะ อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อเจ้าหนูสองคนตามมาก็ดีแล้ว
อยู่ใกล้เราอย่างนั้นเหรอ
แป๊บนึงนะอยู่ใกล้ๆเจ้าโรนิน แกอยู่แถวนี้หรือเปล่า
โอ้ยมันจะออกมาให้แกไหมล่ะแชมป์ฮะโอ้ยปัญญาอ่อนเนี่ยดูเดี๋ยวลุงทำอะไรให้ดูโรนินมาหาเขาหน่อย
โอ้
ไม่แพ้กันเลยลุง
ลุงทำอะไรอ่ะ
โอ้ย <laughs> ใจเย็นใจเย็นมาคุมโอ้ย
จะไปละมาลองกันหน่อยไหมล่ะโอ้ย เอามา
ไปกันใหญ่แล้ว
โอ้ย
เฮ้ยลุงใจเย็นอย่าทะเลาะกันเองสิครับ
แม่มเอ้ยระเบิดใส่อยู่นั่นแหละรำคาญแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนี่มันเครื่องรางที่สามารถทำให้มองเห็นผีได้นี่ครับ
ใช่แล้ว
คุณรู้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วผมเคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อนนะมันสามารถที่จะทำให้ดวงตาของเราเนี่ยสามารถมองเห็นผีได้
อันนี้ผมรู้แล้วครับ
มันน่าจะเป็นของคนที่มีฤทธิ์เดชนะ
ผมเข้าใจแต่ว่าเราจะไปสื่อสารกับคนตายทำไมล่ะครับในเมื่อเขาไปที่ที่ชอบแล้วอ่ะ
บางทีมันอาจจะนำทางเราไปหาโรนินก็ได้นะอาจจะมีผีมาบอกทางนะคุณแชมป์
คุณบอยคิดอย่างนั้นเหรอครับ
คิดออกเลยผมจะลองขอให้วิญญาณนำทางดู
เฮ้ยเอามานี่มานี่มานี่เอาไหมฉัน
ครับผม
เดี๋ยวใช้เองแค่ถือแค่นี้ก็สามารถใช้ได้แล้วเหรอ
ใช่แล้วฮะ
อ๋อเหมือนที่ฉันเห็นจะ
สวัสดีครับคุณแชมป์
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรอะอะไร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 
ตุน
อะไรครับ
เป็นไรครับเป็นไรครับ
เป็นไรหรือเปล่า
ทุกคนไม่เห็นตุนเหรอ
ไม่เห็นครับไม่เห็น
ไอ้ตุน
ไม่เห็น
ตุน
ครับผม
นายตายแล้วเหรอ
ผมสีว่าจังไหนดี มันก็เหมือนแบบตายหรือว่าตายผมก็ไม่รู้กันครับว่ามันเป็นจังไหนก็เหมือนว่าเฮาแบบหลุดพ้นออกจากร่างกายแล้วก็แบบเป็นวิญญาณเร่ร่อนอย่างนี้ไหมครับ
คือฉันอยากให้นายช่วยหน่อยอ่ะ
ให้ผมทำอะไรครับ
ตามหาโรนินที่ฆ่านาย
เอาสิผมมีขอแลกเสนอขอเสนอได้ป่ะครับแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
ตอนนี้ผมยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปหาบนสวรรค์ได้ก็เพราะว่าผมตายโดยการที่แบบไม่ได้ตายปกติไหมครับเหมือนตึกสังหารแล้วก็เป็นวิญญาณเร่ร่อนอย่างนี้ไหมครับถ้าเกิดว่าผมช่วยหาโรนินคุณแชมป์ก็ต้องทำให้ผมสามารถขึ้นสวรรค์ได้ไหมครับ
โอเคแป๊บนึงนะ บังออน
ฮะ
เธอช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมอะ
ช่วยอะไรหรอ
เธอสามารถเอารายชื่อของเพื่อนฉันน่ะที่ตายแบบผิดธรรมชาติเอาไปขึ้นสวรรค์ได้ไหมครับ
มันก็แล้วแต่กรรมของใครของมันนะคะยกเว้นแต่ว่า คุณจะเอาบุญของคุณอะไปช่วยเพื่อนนะ
บุญของผมมาเหรอ
ใช่ มันต้องแลกเปลี่ยนกันนะ
แผ่แม่เบี้ยแผ่เมตตาใช่ไหมครับ
แผ่แม่เบี้ยอะไร
แผ่แม่เบี้ยวะสั้น
ผมมีบุญด้วยเหรอเนี่ยผมเพิ่งรู้ โอเคถ้างั้นผมยอมครับทำได้ใช่ไหมครับคุณต้องช่วยผมนะ
ได้อยู่แล้วถ้าเป็นคุณแชมป์อ่ะฉันพร้อมช่วยคุณเสมอ
ขอบคุณครับ เจ้าตุล
ครับคุณแชมป์
ฉันช่วยนายได้แล้วก็เพื่อนๆของเรา
โอเคครับแต่ว่า มันก็ต้องใช้บุญหลายนะครับเพราะว่ามันก็บ่ได้มีผมคนเดียวก็มีเออเลยอีกยังเป็นวิญญาณเร่ร่อนหมดเลยครับบางคนที่เขามีบุญพออยู่แล้วเขาก็เกิดกลับไปเกิดบนสวรรค์แล้วครับเช่นลุงพลจังซี่เขาก็เกิดไปหาลูกเมียเขาแล้วไปหาลูกเขานะเขาว่ามีเมียผมลืม
โอเค
นั่นแหละครับแต่ก็ยังมีผมกับเออเหลือที่ยังบ่สามารถขึ้นไปได้
เดี๋ยวฉันขอลองอะไรหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
What What ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แต่เล่นอะไรของแกวะแชมป์
อะไรครับคุณแชมป์
พูดอยู่คนเดียวเลยนะเนี่ยนะ
พูดอยู่คนเดียว มันบ้าทุกคนมันบ้าไอ้แชมป์มันบ้า
เอา ฮึบ
ทำอะไรอ่ะโยนของเล่น
อะไรวะน่ะ
มาคุมลองดู
ครับ
ไอ้นี่ก็อีกคน บ้าพอกัน
อุ้ยอุ้ยเป็นไร มาคุม
ฉันเห็นตุนฉันตกใจตุนนะฉันเห็นตุนอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้
ใช่ไหมเฮ้ย ตุน
นะครับ
ไปพาฉันไปเลย
โอเคครับ
ทุกคนตามผมมา
โอ้แน่ใจนะเนี่ย
แน่ใจผมไม่ได้บ้าผมคุยกับตุนผมไม่ได้คุยคนเดียวอุ้ยชน
หลานฉันมันบ้า
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เ
ฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จับแล้ว
เฮ้ย
นี่นาย ไปเดี๋ยวนี้
ไปดิแชมป์ไล่
ไม่อย่า
แล้ว
ไล่ล่ะ
มันจับตัวมาคุมไปแล้ว
แล้วใครจะเป็นเพื่อนเล่นหนู
แชมป์
โอ้ไม่
เอาไงดี
เอาตุนยังไงเนี่ย
เอาสิคุณแชมป์ยังจำพลังผมได้บอที่ผมสามารถสั่งประตูมิติได้
จำได้
จะเอางานบอครับจะว่าไปเลยบอ
อุ้ย ได้เหรอเอาแล้วนายตายไปแล้วนี่กายหยาบนายตายไปแล้ว
ถึงจะตายแต่ว่าวิญญาณผมก็สามารถทำได้ถึงคนอื่นจะเห็นตัวผมแต่เขาก็ต้องเห็นสิ่งที่ผมทำเช่นถ้าผมวางบล็อก
อุ้ย
เขาก็ต้องเห็น
อุ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยมาได้
มันมาไง
มาได้จังไดมาได้จังได
มาจากไหนอ่ะ
เมื่อกี้ผมวางเองอะครับ
อ้าว
อ๋อ
ใช่อุ้ยสุดยอดไปเลยเอาเลยทั้งนั้นสร้างรูหนอนไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยรูอะไรอ่ะ อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมา
เอาทุกคนครับ
แชมป์ทำได้เหรอเนี่ยแชมป์ทำได้เหรอ
ใช่ครับผมทำก็ได้อะ
ไป
แชมป์กระโดดลงมาเลยครับ
เราไปจะไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
อุโมงค์
โดดเลย
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย ลงไปเลยครับ
ไอน์สไตน์โรเซน
ลงไปเลยลงไปเลย
บอกว่า
ลง
โอเค
อืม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 
ฉันไปก่อนนะ
โอเค
ตัวใหญ่
ว้าวโหนี่เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
นั่นสิครับที่ไหนเนี่ย
ว้าวสุดยอดไปเลย
การทำหลุมรูหนอนอย่างนี้มีคนเดียวก็คือตุนนี่แกอย่าบอกนะว่าแกสามารถคุยกับตุนได้จริงๆผ่านไอ้เครื่องรางอะไรที่แกเอามาจากปะคูมอ๋อใช่ครับ
แล้วการเห็นผีนี่มันแบบหน้าเละหรือเปล่าครับหรือว่าสภาพดี
ก็ ไม่เละครับปกติดีครับ
ลบออกไปทีนะ
ตกใจ
นี่แหละครับคุณแชมป์ที่นี่ก็คือมันเป็นที่ที่โลนินกลัวที่สุดมันเป็นปล่องภูเขาไฟ ที่ไว้สำหรับ ทำลายเดมอนคิงทำลายเหล็กไหลหรือสิ่งอื่นๆที่มันมีแบบพลังงานสูงถ้าเกิดว่าโลนินมารู้ว่าเขามาที่นี่มันก็ต้องตามเขามาแน่นอนครับ
ถ้างั้นขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวเรื่องสัญญาฉันจะทำตามสัญญานายเอง
ใช่ครับ
ถ้างั้นฉันจะให้นายไปสู่สุคติไอของพันเนี้ยฉันไม่ใช้มันหรอก ฉันให้นาย อ้าว เฮ้ย
อ้าว
ไม่กล่าวลากันหน่อยเลยโอ้ยแชมป์ถ้าฉันไม่เห็นว่ามันมีหลุมนี่ฉันคิดว่าแกคุยคนเดียวได้เนี่ยเหรอครับใช่ทุกคนครับ
ใช่
ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ปล่องภูเขาไฟที่เอาไว้ทำลายทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ใช่ครับ
ถ้างั้น
มันไม่สวยอะที่นี่มันอันตรายมากครับ
หนูกลัว
ไม่ต้องห่วงนะน้าจะดูแลหนูเอง
โอเคค่ะดูแลน้องสาวหนูด้วย
โอเคเลย
คนนี้ดื้อ
ไปกันเถอะครับ มันจะออกมาจริงเหรอวะเนี่ยเจ้าตุ่นโกหกหรือเปล่า
หนูกลัว
ตามฉันมา ไม่ต้องกลัวหรอกผมว่านะเราจะต้องทำที่พักให้กับเด็กๆก่อนนะครับไม่งั้นจะได้รับอันตรายได้อะโอเคได้เดี๋ยวลุงขุดหลุมเลย มาเรียเธอไม่ต้องออกโรงนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
อ๋อโอเคแน่ใจนะว่าจะไหวอ่ะ
ไหวฉันไม่อยากให้เธอมาเสี่ยงน่ะ
ไม่ต้องคิดมากนะ
ไปเถอะเข้าไปในรูไปครับทุกคน
งั้นผมขอเข้ารูด้วยแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่ใช่นักรบผมเป็นนักรัก
ลุงสดิษแล้วเรามีเวลาไม่มาก โอ้ยบ้าเอ้ยอะไรอะไรก็ใช้ฉันก็ลุงมีไว้ใช้นี่เอาล่ะเจ้าโรนินถ้าคิดว่าแน่ก็มาเซ่ อุ้ย โอ้ยไอ้บ้ามันมาแล้วนะผีตายซากอย่ามันเลยลุงอย่ามัน เออ
อย่า
อย่า เฮ้ยอย่าอย่าอ๋อลุง
เฮ้ยทำอะไรหลานฉัน
โอ้ยลุงขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไร
ผมว่าแล้ว มันจะต้องเกิดอันตรายขึ้นดีนะที่ผมให้พวกนั้นอยู่ในหลุมทัน
เฮ้ยแชมป์เอาไงต่อละทีเนี้ย
เราก็รอจังหวะที่โรนินมันโผล่มาครับไปลุงแต่ว่าผมหิวข้าว
โอ้ยหิวตลอดเวลาเลยแกน่ะโอ้ย
ท้อง
เอาไปเตรียมสเต็กไว้ให้ละรู้ว่าแกต้องหิว หิวไม่เป็นเวลาเลย
โทษได้ไหมล่ะเฮ้ยมันมาอีกแล้วลุง มันมาอีกแล้ว
หลบแชมป์
ครับ
อย่า
สุดจัด ลุงหลบ
อย่า
เสกจัดการมัน ตัวข้างบนด้วยเสก ข้างบน
แช่แข็งมันเลย ตัดเขาให้
อย่า
บ้องหูซะหน่อย ตัด ตายยากแต่ว่า
ลุงผมจะตายช่วยผมด้วย
เฮ้ยแกจะตายอะไรเห็นถึกอยู่เลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยตายยากชีพหายเลยไอ้ตัวเวนนี่
นั่นสิครับลุงถ้างั้นเราแยกกันหาไหมครับลุงถ้าหาแบบนี้น่าจะไม่เจอแน่ทั้งวัน
ได้เลยแชมป์แกจะไปทางไหนอ่ะ
ลุงไปรอผมอยู่บนปล่องภูเขาไฟครับเดี๋ยวผมจะรออยู่แถวทะเล
โอเคได้เลย
ไปหาข้างหลังนะ
อ่าฮะ อย่า เฮ้ย โรนิน แกอยู่ไหนอะ
ว่าไงเจ้าแชมป์
ว่าไง นี่
ไปลงนรกซะ
<laughs>
ทำไมแกยังไม่ตาย
อย่า อย่า
จะเล่นกับแกแล้ว ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้ พร้อมลงนรกหรือยังล่ะ
เฮ้ย
แกจะต้องตายไปพร้อมกับดาบเล่มนี้ กลัวตายสินะ
หมดเวลาเล่นแล้ว
แกพูดอะไรนะ แกก็หมดเวลาเล่นแล้วเหมือนกัน ฉันจะขยี้อยู่ให้แหลกไปเลย มันสาสมกับการที่แกทำกับฉัน ในครั้งที่แล้ว
แก ฆ่าเพื่อนฉัน แกตายสักทีนะ
ไม่ตายง่ายๆหรอกนะ
ว้า อย่า อย่า ทำไมแกไม่ตายวะเนี่ย
ตายซะ แกคิดว่าแกตัดหัวฉันฉันจะตายง่ายๆหรือ
ลุง
แกคิดผิดแล้ว
ลุง
อยู่นี่แชมป์ แกฟันมันแกไม่ตายหรอกต้องใช้เหล็กไหลเท่านั้น
ไอ้แสนดิบ
แกฆ่าทุกคน ไอ้ชาติชั่ว ทุกคนที่ตายไป ก็เพราะฝีมือแก แม่งเอ้ย
ฮะ
โอ้
แครอทขอโทษคุณแชมป์กับลุงนะครับ
ทำไมนายถึงทำอย่างนี้กับพวกเราล่ะ
มันเป็นเพราะ ผมอยากได้พลังอะครับ
นายต้องได้รับกรรมในสิ่งที่นายทำ
ครับคุณแชมป์ช่วยสังขารผมทีครับ <laughs> ลุง
เอาไงลุง
ผมขอโทษ
ย่า ขอให้ไปสู่สุคตินะ
อโหสิกรรม
ไปลุงภารกิจของเราเสร็จแล้ว
<laughs> ไปเอาขึ้นไปทำลายทั้งสองอย่างนี้เลย
ครับลุง ลุง
เฮ้ยโอ้ยแชมป์มันสูงมากเลยร้อนด้วย
ถ้างั้น โยนเลยลุง
เนี่ย ครับ
ผมทิ้งอันนี้ด้วย ไม่ต้องใช้ละ เฮ้ย หมดเรื่องหมดราวแล้วนะครับลุง
ใช่แชมป์ไปหาพวกนั้นกัน
ครับ เอาแล้วเสกล่ะ
ไปรวมตัวกันแล้วมั้ง
ทุกคนปลอดภัยดีนะครับ
ทุกคนปลอดภัยดีครับ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรเหรอครับ
มาเรียเขาปกป้องพวกเรา
ใช่ค่ะคุณมาเรีย เขาปกป้องพวกเรา
เดี๋ยวเด็กสองคนนี้ผมจะรับเลี้ยงไปดูเองแล้วกันนะครับ
ฝากด้วยครับ
ทุกอย่างน่าจะจบสิ้นแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นผมขอแยกทาง กัน ตรงนี้เลยนะครับ
ครับ
เด็กๆตามผมมา
เอาไงต่อดีครับ
ก็แล้วแต่แฟนแกสิ
เขาไม่ใช่แฟนผมอะเพื่อน
แล้ว นายจะไปสวรรค์กับฉันไหม
ฉันว่าไม่ดีกว่าฉันมีคนคนหนึ่งที่จะต้องดูแลนะบนโลกมนุษย์
โอ้ยสวย <laughs> ดูแลใครวะ
ดูแลลุงเนี่ยแหละโอ้ปิดภาระ
แกภาระฉัน
เอาแล้วเสกเอาไงอะ
ฉันตามบังออนไปน่ะ
โอเคขอให้โชคดีนะ
งั้นฉันให้ของขวัญนายก่อนไปนะ
อะไรเหรอ
<laughs> ไม่เกรงใจผู้เฒ่าผู้แก่แถวนี้เลย <laughs> ไม่เกรงใจตูเลย
ลุง ถ้างั้นขอให้โชคดีนะครับ
อืม งั้นฉันไปแล้วนะ
ครับ
ไม่มีของฝากเลยเว้ย
ไปแล้ว เข้าไปแล้วลุง
ใช่เข้าไปแล้ว
ไปไหนกันต่อดีลุง
ไปที่ไหนบรรลัยทุกที่งั้นไปแม่งทุกที่เลย
ไปลุงไป
ปากของเธอยังหวานเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
อืม
เธอเป็นของฉันแล้วนะ ไม่ใครมายุ่งล่ะ มีฉันคนเดียวพอ
ค่ะ นี่ ทำไมคุณไม่ยอมบอกคุณแชมป์ล่ะคะว่าเขาเกิดมาสี่ชาติแล้ว
อีกชาติหนึ่งที่เกิดใน Earth หนึ่งนะมันจบมานานแล้ว ตอนนี้เขามีชีวิตใหม่ที่ Earth สองแล้วนะ
อืม